สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เรามีโอกาสได้มา ที่วัด หลวงปู่สวง วัดป่าถ้ำผึ้งนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เรามาเที่ยวมาเยี่ยมลูกนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้แวะมา ที่วัดป่าถ้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบริเวณนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน มุมนี้ก็จะเป็น ที่ บูชานะคะ ของหลวงปู่สวงนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนก็ต้องถอดรองเท้านะคะสี่ นะคะ เราจะถอดรองเท้าไว้ ฝั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นไปนะคะ ไม่เคยมานะคะ เป็นครั้งแรกที่มานะคะ เราจะมาถอดรองเท้าที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นมุมของบูชานะคะ ของที่บูชาหลวงปู่สวงนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราถอดรองเท้าไว้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะคะ เพื่อนๆเราเดินขึ้นไป กราบหลวงพ่อพระนอนข้างบนนะคะ เดี๋ยวให้เราเราดูด้านหน้าก่อน นี่นะคะ ก็จะมีป้ายนะคะเพื่อน เอฟ ซี ศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาติ หลวงปู่สวงวัดป่าถ้ำผึ้งนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ อบรมภาวนาสมาธินานาชาตินะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็จะทำไว้เป็นเหมือนรูปเขาวงกตเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บันไดปู่นาคราชนะคะ ก็จะมี บันไดปู่นาคราชก็จะมี เป็นบันไดแล้วก็มีหน้าบันเป็น ปู่นาคราชอยู่ ห้าเสียนนะคะ อยู่ทั้งสองข้าง ถ้าเราหันหน้าไปทางนี้ก็จะอยู่ขวามือแล้วก็ซ้ายมือนะคะ ก็จะข้างหน้าก็จะมีบันของพญาสิงห์นะคะ นะคะ ก็จะอยู่ทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยงามนะคะเพื่อน อืม ก็จะอยู่สองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างบนนะคะ ก็จะเดินขึ้นไป เป็นบันได วันนี้เรามากับหลานนะคะนู่นวิ่งกันไปแล้วนะคะ นี่ เราไปกราบหลวงพ่อพระนอนกันนะคะ ข้างบนนะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลย บนทางขึ้นไปก็จะเป็น เป็นภูเขานะคะ สูงนะคะ ค่อยขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อธิษฐานจิตแล้วก็ขึ้นไป พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวอาศัยจับ พ่อปู่นาคราชขึ้นไปนะคะ ขอบารมีหลวงปู่นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็ขึ้นมาถึงลานตรงนี้แล้วนะคะ นี่ ถ้าคลิปเรายาวเราก็จะทำเป็นสอง อี พี นะคะเพื่อน เอฟ ซี เราจะให้ชมบรรยากาศ ให้ทั่วเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหอฉันค่ะ สง อันนี้อยู่บนเขาเลยนะคะเพื่อน ก็เป็น รูปหลวงพ่อพระนอนนะคะ สวยงามเลยนะคะ สร้างอยู่ บน ภูเขาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอยู่ วัด อีกวัดของหลวงปู่สวงนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ น้องขึ้นไปข้างบนได้ไหม เดี๋ยวเราขึ้นไป ข้างบนก่อนดู หลวงพ่อพระนอนก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ไปฝั่งนู้นนะคะ สูงเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาต้อง ถอดรองเท้านะคะ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆขั้นบันไดก็จะมี องค์พญานาคราชห้าเศียรนะคะ ทางขึ้นศาลานะคะเพื่อน อันนี้ ก็จะขึ้นไปบนศาลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นมาจากฝั่งโน้นนะคะเพื่อน จะขึ้นมาจาก ขวาลงไปซ้ายนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
ชุมพวง
ชุมพวงโคราชเหรอคะของของแม่อยู่ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะทำช่อง YouTube ค่ะ เคยมากี่ครั้งแล้วคะมาวัดนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ มีคิดยังไงคะถึงได้มาที่นี่หรือยังไง หรือว่าผ่านมา
ตั้งใจมา
ตั้งใจมาค่ะ เคยไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ ตั้งใจมานะคะ หอมมากเลยตรงเนี้ย
ร่มรื่นด้วย
ร่มรื่นด้วยนะคะ ก็ขอให้สุขสมหวังนะคะ ขอพรอะไรก็ให้ได้สุขสมหวังนะคะ มากันกี่คนละคะ สี่คนนะคะ ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะน้องขึ้นไปทางนี้ดิ ขอไปวนซ้ายไปนี่มา เมื่อกี้จะขึ้นไปตรงนู้นก็ ก็เลยว่าขึ้นผิดข้างเลยมา มาขึ้นใหม่ฝั่งนี้นะ นั่นเนี่ย อันนี้นะคะ จะเป็นทางขึ้นผาหินซ้อนนะคะเพื่อน อันนี้ผาหินซ้อนนะคะ หลาน <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปผาหินซ้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ย เป็นมุม สวยงามเลยนะคะ อันนี้อยู่บนภูเขาเลยนะคะ บนภูเขาเลย นะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นไป สักการะหลวงปู่สวงนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถึงฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อ อี พี สองค่อยขึ้นไปนะคะเพื่อน เรามาฝั่งนี้ก่อน เนี่ย ก็จะมี ซอกหินขึ้นไปนะคะ ก็ นี่มันเจาะ กำแพงหินเลย อันนี้ก็จะเป็น บูชานะคะ นั่นเขาก็จะปิดนะคะ บูชาหลวงปู่สวงฝั่งนั้นก็จะปิดนะคะเพื่อน อันนี้นะคะ น้องเดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม เอิร์ธอย่าวิ่ง นะคะ ผาหินซ้อนนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้นะคะ สวยงามนะคะใครจะมานะคะเพื่อนๆก็อันนี้ก็จะไปลั่นคล้องได้นะคะ ทำบุญนะคะ นี่ก็ มาทำบุญตีฆ้องนะคะเพื่อน เอฟ ซี กราบไหว้หลวงปู่สวงนะคะ หนูเอาหยังมาใส่ค่าไฟในลูก โอ้ใส่ไปและบ่ นะคะเพื่อนๆก็อันนี้ก็มากราบ บูชาข้าวไฟไปแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ก็จะเป็นถ้ำหินเลยนะคะ เคาะได้ไหม ก็ วัดป่าถ้ำผึ้งอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อนๆ ก็ลั่นคล้องแล้วนะคะ ก็ไป เดี๋ยวจะไปฝั่งนี้นะคะเพื่อน ลมเย็นดีมากนะคะขึ้นมาบนเขานะคะ อันนี้ก็ <coughs> บูชาพระประจำวันเกิดนะคะ ก็จะมี ทุกวันเลยนะคะ มีปางวันอาทิตย์วันจันทร์ ปางห้ามญาตินะคะ วันอังคารปางสายญาติปางวันพุธ ก็จะมีปางอุ้มบาทกับปางพระเกศนะคะวันพุธ วันพฤหัสบดีปางสมาธิแล้วก็วันศุกร์ ปางลำพึงวันเสาร์ปางนาคปกนะคะเพื่อน ก็บูชา พระประจำวันนะคะ ในฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบูชาพระนอนนะคะพระนอนองค์ใหญ่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะซีก็จะมี ญาติโยมนะคะมาจาก นครราชสีมานะคะก็มา ด้วยจิตศรัทธานะคะหลวงปู่ก็มา ถวาย นะคะ มันก็จะเป็นทางทางขึ้นนะคะ ศาลานะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อน หินนะคะ นี่เนี่ย นะคะก็เป็นการ ทำมา ได้สวยงามเลยนะคะเพื่อนจี อันนี้ก็จะเป็น องค์พญา นาคราชนะคะ โอ้ขนหัวลุกเลยนะคะเพื่อนจี พระปู่มา ขอพรขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้ผ่าน ทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ สาธุ พ่อปู่นาคานะคะ สวยงามเลยนะคะเพื่อน สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้คือ เราให้ดูนะคะความสวยงามนะคะ อลังการมากเลยนะคะเพื่อน สวยงามได้อย่างประณีตเลยนะคะ ห้ามนั่งบนอาสน์ ก็จะมีองค์พระปู่พระแก้วมรกตนะคะ มีให้สักการะบูชานะคะ สวยงามนะคะเพื่อนสี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะเราก็มีโอกาส พาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะมากราบขอพร วัดถ้ำ เขาผึ้งนะคะของหลวงปู่สวงนะคะเพื่อนสี เราก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกการให้มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิทานสมบัติธนสารสมบัตินะคะ อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ เข้ามาชมคลิปเราวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีก เราจะทำเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะไปชมต่อ อี พี ที่สองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลง ไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ